สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆนะมาพบกับ เว็บไซต์เว็บหนึ่งก็ชื่อว่า Bitrefill ก็คือตรงเนี้ยก็จะเห็นว่า มันเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้สำหรับใช้ Bitcoin หรือคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่จ่ายเงินเพื่อซื้อเหมือนคูปองแล้วก็เอาไปแลก บริการได้ ก็คือ เราใช้ Bitcoin ที่เรามีในการซื้อบริการพวกนี้ได้ นะก็จะมีบริการหลายตัวเลย มาทีนี้เรามาดูกันว่า เขามีอะไรบ้างนะ เราจะเห็นเลยอย่างแรกเลยก็จะมีอะไรนะ GrabFood Xbox Shopee Pay Steam อันนี้ก็จะ โรงแรม Hotel เอาไฟล์การบินก็มี นี่ก็เรามาดูมีอะไรบ้างเฮ้ยมี Coinkite ด้วย เอาไปซื้อไอ้นี่เหรอ อะไรนะ ที่เป็นตัวเลขอะบอกราคา Bitcoin อะใช่ป่ะ หรือใช่หรือเปล่า ไปซื้อ Hardware Wallet ของยี่ห้อนี้ได้ด้วย นะ ก็จะมาดูกันว่า มันมีบริการอะไรบ้างในทีเรามาดูกัน มีเติมเงินโทรศัพท์ด้วยนะ เห็นไหม Penguin My มี AS อะไรด้วย เติมเงินโทรศัพท์ได้ด้วย นะอันนี้เขาก็จะบอกว่าเขารับ ตามนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า ต้องล็อกอินไหม เดี๋ยวเราลองทำแบบไม่ต้องล็อกอิน นะ มี eSIM มี Gaming Gaming ก็จะเห็นว่ามี Xbox Steam Roblox นี่ก็อะไรอันนี้ของ Steam USD มี PlayStation Nintendo นะ ตามนี้ถ้าใครอยากเติมก็เติม แต่ จะบอกว่าการใช้จ่าย ด้วย Bitcoin Lightning ในวันนี้คือว่าถ้าราคามันขยับขึ้นไปอีกอะ จะแปลว่าของพวกนี้มันจะแพงขึ้น เราอาจจะเป็นการ ผมจะเติมซื้อกุญแจไว้เนี่ย อาจจะเป็นกุญแจที่แพงที่สุดในอีก10ปีข้างหน้าก็ได้ นะในการจ่ายครั้งนี้แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองดูเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราซื้อเสร็จเดี๋ยวเราเติมคืน ถือว่า เป็นช่องทางหนึ่งในการใช้จ่ายแล้วกัน เรามองแบบนี้คือใช้เท่าไหร่แล้วก็เติมคืนไป นะหรือว่าคุณไปทำประโยชน์อะไรมาที่คุณได้ Bitcoin มาจากการโดเนทการซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรกันมาก็อยากจะใช้ก็ใช้ได้เพราะมันคือเงินของคุณเงินของทุกคนนะ เดี๋ยวเราลองดูผมอยากจะซื้อ Steam ผมจะเติมเงิน ซื้อกุญแจไปเปิด กล่องสมบัติผมจะให้ดูก่อนว่าใน Steam ตอนนี้ เงินไม่มี นะ ผมให้ดูก่อนว่า wallet ผมตอนเนี้ยเงินไม่มีเห็นปะมันเป็นศูนย์ แต่เดี๋ยวผมจะลองเติมดู ว่ามันจะทำงานได้ไหมมันจะใช้ได้ไหม มาเดี๋ยวผมจะลองเติมผมจะเข้าที่ Steam นี่แหละ มา ในหน้าเนี่ยมันก็จะบอกว่า เราเนี่ยให้เราเลือกดูว่าเราจะเติมเท่าไหร่ มันมีตั้งแต่ 100 บาทไล่ไปเลยจนไปถึง 3,000 และตรงนี้มันก็จะบอกว่า ไอ้เงิน 3,000 บาทที่เราจะได้เข้า Steam Wallet เราเนี่ย มันต้องใช้กี่ sat หรือกี่ซาโตชิ นะ เราดูซึ่งเราจะเติมแค่อันเดียวพอ เพราะว่าใน Steam มันรู้สึกว่าไม่ใช่ใน Dota 2 รู้สึกว่ามันจะใช้ประมาณ 81 บาท เราเติม100ไม่เป็นไร เราทดลองดูก็จะ rate ประมาณนี้จากที่ผมเช็คดูใน Wallet of Satoshi มันก็ rate แลกเปลี่ยนพอกัน ผมลองเอา100ตั้งก็เท่าๆกันนะ ก็เดี๋ยวเราลองดู เราก็กด add เลย มาเดี๋ยวเรามา test กันเลย มาขึ้นหน้านี้เราก็ check out เลย มาเราทำการจ่าย ตรงนี้เราก็กรอกอีเมลไปนะฮะ กรอกอีเมลไปแล้วก็ connect to payment เลย มันก็เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะขึ้น แล้วก็ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าเออมันเป็น 100 บาทนะ ใช้200ไอ้2,631 sat นะ อัตราแลกเปลี่ยนนะตอนนี้ โอเค เรา ทบทวนเช็คอีเมลดีๆ โอเค แล้วก็ continue to payment ได้เลย ตรงนี้ มันก็จะเป็น method ก็คือให้เราเลือกว่าเราอะ จะใช้จ่ายด้วยอะไรอีก หมายถึงว่าใช้จ่ายเหรียญอื่นอีกไหม ซึ่งตอนนี้เราจะเลือกเป็น Bitcoin แล้ว เถิบลงมาก็จะมี Bitcoin ธรรมดา ผมคิดว่าน่าจะเป็น On Chain กับ Bitcoin อีกอันหนึ่งคือ Lightning แต่เราจะเป็น ไม่ใช่จะเป็นเราจะจ่ายด้วย Lightning เราต้องเลือกอันที่เป็น Lightning ดูดีๆนะ มันไม่ได้แยกสีนะ มันเป็นสีส้มเหมือนกัน โอเค พอจากนั้นเราก็ตรวจตรงนี้ดูอีกทีนึง แล้วก็กด continue ได้เลย ซึ่งตรงนี้เขาจะให้เลือกอีกเหรอว่าเราจะใช้ ว่า Lightning ตัวไหนจ่ายแต่มีหลายตัวเหมือนกันนะ เยอะไปหมดเลยอะ่ะ Phoenix Mum อันนี้มันยังเป็นอยู่เหรอ มันค่า fee มันแพงมากเลยนะ นี่ LB Blink Bit Wallet Beat เนาะ Chivo Chivo คุ้นๆนะ ชื่อเหมือน ที่ไหนใช้เอลซัลวาดอร์หรือ Chivo Electrum Exo เอ้ย Exodus ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ จะมากดทำไมล่ะ มือลั่น โอเค ก็ให้ดูมี Strike ด้วย อันนี้แอปที่เอาไว้เล่นเกมกัน ผมจะจ่ายด้วย Wallet of Satoshi มา ซึ่งมันขึ้นหน้านี้ไปแล้ว ผมก็จะทำการสแกนเลย ก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เหมือนที่เราใช้กันทั่วไปอ่ะ เราก็จะทำการเปิด Wallet of Satoshi มาแล้วเราก็ใช้ Send แล้วเราก็สแกน Invoice มันก็จะขึ้นมาราคาเท่ากัน ผมกด Send ไปเลย นี่ระหว่างนี้ผมกด Send นะ ส่งไปแล้ว เห็นไหม มัน pending payment pending ละไปละ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวทาง ของผมโหลดอยู่โอเคเขียวแล้ว ขึ้นว่าจ่ายเรียบร้อย แล้วตอนนี้จ่ายเรียบร้อยเดี๋ยวผม จะต้องไปทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนจะต้องไป redeem เอาเงินเข้า เดี๋ยวผมขอดูก่อน ว่ามันจะต้อง ทำอย่างไรต่อ ต้องแกะซีลเลยเหรอ ลองดูอ๋อผมจะได้ เลขมา ได้เลขมาผมก็ต้องเอาทำการเอาไปใส่ที่ Steam น่าจะเป็นบัตรของขวัญผมเอาบัตรของขวัญมาใส่ แล้วก็กดดำเนินการต่อ โอ้ยยังไวอ่ะพอกดปุ๊บเงินมาเลยเงินที่เราซื้อจาก Bitrefill ตะเกีย ขึ้นอย่างไวอ่ะพอขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหมมาเดี๋ยวเราไปลองที่ Dota 2 เลยว่ามัน ได้ไหมนี่ตรงนี้ขึ้น101แล้วนะ อย่างไวอ่ะนี่ผมเปิดเกมรอไปแล้วด้วยเดี๋ยวเรามาเข้าใหม่นี่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็มาที่ คลังแสงเสร็จปุ๊บ เรามาที่คลังสมบัติเอาใหม่เนี่ยมันจะมีผมมีกล่องอยู่3อันที่เคยเล่นได้ไว้นานแล้ว แต่เดี๋ยวมาดูซิว่า กล่องไหนมันกล่องนี้มันน่าสนใจไหมเนี่ย คือ เราไม่ได้หวังว่าจะได้ตัวอะไรหรอกแต่แค่ จะเป็นการลองจ่าย นะ มันก็น่ารักดี นะ มาผม ลองซื้อเลย มาลองซื้อกุญแจเลย นี่81 บาทผมจะมันบอกผมมี100แล้วผมก็จะอนุญาตเลย อ้าวซื้อได้อ่ะ เป็นการใช้ Bitcoin ซื้อกุญแจใน Dota 2 สำเร็จแล้ว เฮ้ยยังเจ๋งอ่ะ พอซื้อกุญแจแล้วไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดโชว์เลยว่า มันจะเป็นไงเอาเรามาดูพร้อมกันเอา1 2ปึ้ง เอาแล้ว ดูที่มันจะได้อะไร แล้วมันจะให้เรากดปะอ๋อมันมาเอ้ยนี่ คืออะไรเนี่ยได้ดาบได้ชุดทั้งชุดเลยเหรอ ทั้งชุดเลยเหรอ เดี๋ยวลองกดสวมใส่สิ ฮะ เปิดชุดรวมสวมใส่เลยเหรอ อ๋อ มันก็คือระดับหนึ่งนั่นแหละ ก็ได้เป็นชุด เดี๋ยวเรา มาดู กุปต้าอยู่ไหนนะ ใช่หรือเปล่า อ๋อ แสดงว่ามาทั้งชุดเลย โอ้ตัวนี้ยังไม่เคยมี เท่เท่งั้นก็ คือว่า แปลว่าตอนนี้เราทดลองใช้ให้ดูแล้วว่าการใช้ Bitcoin เนี่ยมันใช้ได้จริงๆผ่านเว็บตัวกลางอีกทีหนึ่งที่จะทำเป็น redeem เป็นโค้ดให้เราเนี่ยแหละ แต่เราก็ต้องลองใช้ดู ซึ่งครั้งนี้ก็คือครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผม ลองใช้ ผมไม่เคยใช้มาก่อนหน้านี้เลย ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี เร็วมาก ใช้จ่ายเร็วมาก บิตคอยน์มันใช้จ่ายง่ายอะ ไม่ต้อง login ด้วยนะ เว็บตะกี้ผมไม่สรุปแล้วไม่ได้ login ก็คือจ่ายได้เลย เนาะ โคตรเจ๋งอะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้บิตคอยน์มาจากการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ถ้าเราอยากใช้เราก็มาหาที่ใช้ แต่ การใช้บิตคอยน์วันนี้กับ อีก 10 ปีข้างหน้าเราก็ ต้องยอมรับนะว่ามันจะแพงขึ้นนะ ก็เดี๋ยว โอเค ได้ตามที่อยากลองแล้ว โอเคเพราะเดี๋ยวยังไงค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค สวัสดีครับ